วันนี้แม่เอจะมา รีวิวการถอนฟันพี่อุ่น คุณหมอมาแล้วค่ะ คุณหมอวิสรุตเข้าเวรแล้วนะคะ คนไข้นอนบนเตียงเลยค่ะคนไข้
เข็ม อืม
คุณหมอ
ไม่เอ็มยามันอันนั้น
คุณหมอใส่เอี่ยมแล้วนะคะเอาคนไข้ไปสิคะ
มาไหม
และหมีนั่งอะไร อืม
จะมาหัวเราะอะไรไม่ได้นะคะ
อืมเอาเข็ม
ญาติคนป่วยออกไปข้างนอกค่ะญาติคนป่วย
ออก
คุณหมอเตรียมเครื่องมือถอนฟันเลยค่ะ
ที่มันเอาไว้เจาะ
มาเร็ว มานอน
ไม่เอา
โอ้ไม่เอาเอานี่ก็ได้เอานี่ก็ได้
ไม่เอา
เออมานี่มาทำ
ญาติคนป่วยห้ามร้องไห้ค่ะญาติคนป่วย
ร้องทำไมวะ ออกไอ้จอยออก
ญาติคนป่วยห้ามร้องไห้ค่ะ
นี่นี่นี่มานี่มานี่ นี่ป้าจะใช้อันนี้เด็กน้อยก็ ต้องอุดหูก่อนรำคาญ
อ่ะ
รำคาญเสียง
อ่ะป้า
ไปขึ้นเตียง
ดัง
ป้า
เร็วๆ
ถอนฟัน
มา
เนี่ย
เอาทิชชู่มา
ฮะ
มาเร็ว
เบลเบลเบล
ไปลูกไป
ฉันจะดูการ์ตูน
วันนี้คนไข้เป็นอะไรมาคะ
ฉันจะดูการ์ตูน
วันนี้ฟันโยกวันนี้เป็นเครื่องมือนะคะ
อืม
นี่คุณหมอนะคะ คุณหมอฮิปปี้
ถือ
ดูการ์ตูนดีกว่า
นี่คืออุปกรณ์ถอนฟันของเด็กๆนะคะ นี่คือได้นำเข้าจากสหรัฐอเมริกา นี่คือคนไข้นะคะ
อยู่หออยู่บ้า
เดินทางมาจาก แคนาดา
น
บอกคุณหมอว่า ฟันโยกแล้วค่ะ คุณหมอกำลังทำอุปกรณ์ สำหรับถอนฟันนะคะ นี่คือเครื่องฟังหัวใจนะคะคลื่นหัวใจ
มา
หมอมีจับหนูไว้หน่อยอย่าถอนนะ
มองไม่เห็นเลย เด็กปู่ก็ทำแบบนี้
อย่าหลอกหนูนะ
ไม่หรอกปู่ทำแบบนี้
อย่าอย่าดึง อย่าค้าดึงอ่ะ
ไม่ดึง
อืม
อมไว้ทำไม
อ่าวันนี้เรามา
อืม
ตกปลานะครับ
ตกปลาอะไรคะ
เอกอักษรฟิชชิ่งพาร์คโอ้ยหลุดแล้วอะไรวะ
เอ๊ะ ไอจอย
ญาติคนไข้ค่ะคนไข้เรียกแล้วค่ะ
อืม
แอมมา แอม เอากักคืออะไร
มีญาติคนไข้มาจับขา
อย่าเพิ่งดึงนะ อย่าเพิ่งดึง อย่าเพิ่งดึงนะ ไม่เข้า
ก็มัวแต่พูดอยู่นี่โอ้คือแนมบ่เห็น
อ่าฮะ
อืมไม่
ได้ยังนะ ปล่อยไว้ก่อนค่อยดึง
เอ้ยเดี๋ยว
ตอนนี้คุณหมอก็ยังทำเครื่องมือไม่เสร็จเลยนะคะ
อ้าปาก
อ่ะ
นี่คือการทำเงื่อนลูกเสือ อ่ะ
อ่ะ
อ่า
ยังยังไม่ดึง
ยัง
อ่าไม่เอา
ไปไม่มัดเลย
อ่า อ่าอย่าเพิ่งดึงนะมันจะเกิดการ
อันนี้เดี๋ยวแป๊บนึง
ดึงเองเลยตึกตึกตึก
เดี๋ยว
อืม
คุณหมอต้องออกกำลังกายก่อน
ออกได้นะจะมาเล่นหรือจะมาทำ งั้น
เดี๋ยวดึงดึง ดึงดึงดึง
อืมกลัว อ่า
นี่คือการ
คุณหมอชอบเตะตะกร้อ
อืม อืมป้าไม่เอา
คุณหมอก็จะตั้งแล้วคุณหมอก็จะเตะเลย
นี่คืออุปกรณ์
อืม
อุปกรณ์ถอนฟัน
ตอนไหนว่าไม่เห็น
ผู้ใดอยากถอนแขวกับหมอโด่งเชิญนะคะร้านเอกอักษร รับจบถอนฟัน
ถ้าวัยรุ่นก็ถอนได้นะครับเอาแบบนี้ก็ได้วัยรุ่น
จะเอาหรือจะเอา
เอาหลุด
ช่วงเตียง
เสร็จแล้ว หมอก็จะเตะ เอา ให้คนไข้ถือไว้ถ้าคนไข้ปล่อย แล้วมันก็จะหลุดไปตามลูกตะกร้อเลย กลับบ้านได้ค่ะ วู้อาปากดิ มันจะหลุดไหมโอ้โหไม่มีหลุดนะครับ ปล่อยถ้าปล่อยก็หลุดเลย
ตอนนั้น ตอนนั้นแขวไผแขวอุ่นหรือแอม
นะ ตอนนั้นของจ่อยเหรอ นี่แหละคุณ อันนี้สูตรปู่
สูตร
เจ็ดสูตร เจ็ดสิบแปดสิบปี
สูตรร้อยปี
เกือบร้อยปีเหมือนกัน
สูตรทวดปู่
ทวดของทวดของทวดอีก
นี่คือการสืบสานประเพณีถอนฟัน สูตรดั้งเดิมสูตรร้อยปี
แต่สมัยของป้าน่ะใช้ อะไรอะเทป
คุณหมอกับคุณหมอออกเวร
เทปคาสเซ็ตเทปคาสเซ็ต
คุณหมอออกเวรแล้วค่ะ
ไปแล้วออกเวรแล้วต่อไปก็เวรกรรมเวรกรรม